คุณสุปันมองยังไงครับ กัญชาปลดล็อกแล้วมันสร้างชาติหรือทำร้ายชาติ
โอ้ยตอนนี้ทั่วโลกหนาวครับ
ทำไม
พอ
อากาศมันเย็นเหรอ
พอตอนนี้หวาดผวาหมดแล้วประเทศที่เปิดเสรีกัญชาแล้วก็เป็นสินค้าเนี่ยหนาวสะดุ้ง
อืม
เจอกัญชาพันธุ์ไทยโตเร็ว
ครับ <laughs> ปลดล็อกปลดล็อกปุ๊บสูงท่วมหัวเลยนะ
วันเดียวอ่ะขึ้นเป็นศอกเป็นเมตรอ่ะ เออ
<laughs> หลายๆคนก็บอกเป็นพืชมหัศจรรย์ที่สุดในโลกนะ
ที่ไหนจะมาสู้อ่ะ
พอปลดล็อกวันที่เก้าปุ๊บ
เออ
โอ้โห ผลมาโชว์เลย โตท่วมหัวเลย โอ้โห
ไม่หนาวได้ไงอ่ะ
ครับ <laughs>
แคนาดาก็แคนาดาเถอะใช่ไหม
ครับ
แล้วยิ่งก่อนหน้านี้กัญชาพันธุ์ไทยโดยเฉพาะที่นครพนมเนี่ยเป็นกันเป็น
อ่าฮะ
พันธุ์กัญชาที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ
ครับ อืม
แล้วเจอเติบโตเร็วแบบนี้เพียงชั่วข้ามคืนสูงเป็นเมตรสูงเป็นศอกเนี่ยใครจะสู้อ่ะ
ครับ ครับ <laughs> ปุ๋ยดี
ใช่ไหม
ประเทศไทยปุ๋ยดี
ปุ๋ยดีปุ๋ยปุ๋ยกม
<laughs> ครับ
ปุ๋ยกฎหมาย
เออฮะเออฮะ
ผมชวนคุยแบบนี้คุณ
ครับ
จักรชัยและพี่พี่ทวีและท่านผู้ชมฮะต้องบอกก่อนว่าเจตนารมณ์ในการคุยวันนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ต้องไม่ได้คัดค้าน
อืม
หรือไปต่อว่าต่อขานอะไรใครหรอก
ครับ
แต่อยากจะบอกว่ามันต้องมองให้รอบคอบ
อืม
เหมือนที่หลายๆคนเคยพูดว่านะครับเหรียญมีสองด้านเสมอ
ครับ
แน่นอนความจริงเนี่ย
อืม
นะครับแม้จะมีเพียงหนึ่งเดียวแต่กว่าจะพิสูจน์ได้หนึ่งเดียวมันก็มีหลายความจริง
อืม ครับ อืม
หรือแม้แต่นักการเมืองลงเมื่อลงสมัครรับเลือกตั้งก็มีสอบได้กับสอบตก
ครับ อือฮึ
เจตนารมณ์ในการแก้กฎหมายว่าด้วยเรื่องกัญชาเนี่ยเป็นเจตนารมณ์แก้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
ใช่ใช่
เพื่อการรักษาพยาบาล
ครับ
คนที่คิดและริเริ่มเรื่องนี้เนี่ย
อืม อือฮึ
นะครับที่เปิดเผยออกมาเป็นทางการเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือแพทย์หญิงสำลี
อืม
นะครับผู้ก่อตั้งกลุ่มศึกษาปัญหายา
ครับ
กับคุณสมชายแสวงการ
อ่าฮะอ๋อ
นะครับ ก็เป็นไปขอแก้กฎหมายพอแก้มาตอนแรกเนี่ยมันก็ยังติดนู่นขัดนี่
อืม อืม
นะครับก็พยายามปรับแก้กันมาพอตอนหลังเนี่ยพรรคการเมืองภูมิใจไทยก็ไปทำเป็นนโยบายของพรรค
อืม ครับ อืม
นะครับว่าด้วยกัญชาเสรีอันนี้ก็หลายคนก็มองว่าคาดหวังว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าเอาไปขยับลูกต่อแต่ว่าด้วยด้วยความที่กฎหมายออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็เกิดความเข้าใจ
อ่า อืม
ที่คลาดเคลื่อนกันในทางกฎหมายสำหรับพี่น้องประชาชน พอเขาแก้กฎหมายเสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่าปลูกได้เสรีไง
ครับ อ่า ใช่
ปลูกกันใหญ่เลยแล้วยิ่งมีข่าวลือว่าปลูกได้ว่านละหกต้น
อืม
จากเดิมเนี่ยสังคมไทยบอกปลูกได้บ้านละสองต้นไม่ผิดกฎหมายไม่ไม่ใช่ไม่ผิด
ครับ อืม
ตอนหลังอ่ะพอมีมีการแก้กฎหมายนะครับเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แก้กฎหมายกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
ก็มีก็มีข่าวมาอีกนะครับว่าสามารถปลูกได้บ้านละหกต้น
อืม อืม
พี่น้องทางอีสานผมมาขุดหลุมรอเลยบ้านละหกต้นละหกต้นป่านนี้ฝนตกดินลงปากหลุมกบไปหมดแล้วมั้ง
<laughs> ครับ อ่าฮะ
นะครับอ่าพอศึกษาไปศึกษามาชาวบ้านโดนจับนู่นโดนจับนี่ก็แล้วแต่ตอนนั้นนะ
เออ อืม ครับ
ตอนยังไม่ไปแก้ว่าด้วยประกาศกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
นะครับว่าด้วยเรื่องของอ่าพืชเสพติด
ใช่ ปลดชื่อกัญชาออกจากพืชเสพติดประเภทที่ห้า
ประเภทที่ห้า
ครับ อ่าฮะ
ครับ
เออ
ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้ก่อน
ครับ
พอปลดออกมาเนี่ยก็จะมามีผลบังคับก็คืออ่ามีผลบังคับว่ากัญชาเนี่ยสามารถปลูกได้เนี่ย
อืม
ก็คือเมื่อวานนี้
ใช่ ใช่
นะครับทุกคนก็เฮเลยเราก็ได้กัญชาพันธุ์ใหม่โตข้ามวันข้ามคืนมา
<laughs> ครับ
ใช่ไหมนะ
เออ
แต่พอไปประกาศแก้
อืม
นะครับว่าด้วยเรื่องของสิ่งเสพติดประเภทที่ห้า
ครับ
ของกระทรวงเนี่ย
ครับ
คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมมันยังไปติดกฎหมายซึ่งร่างกฎหมายมันยังอยู่ในสภาไงร่างพระราชกำหนด
พระราชบัญญัติกัญชงกัญชากัญชงครับอ่าฮะ
พระราชบัญญัติ กัญชากัญชง
ครับ
มันก็มีออกมาบอกว่ามันต้องดูตัวนู้นด้วย
อืม
ซึ่งพระราชบัญญัติมันใหญ่กว่าประกาศไง
ครับอ่าฮะ
ทุกคนก็อลเวงดิเอาแล้วตกลงมันยังไงเนี่ย
เออ แม่ยังไม่เกิดอ่ะ ลูกเกิดก่อนอ่ะ เออ
อ่า
ครับ
นี่ผมถือนี่นี่คือคือความลักลั่น
อ่าฮะ
ในการประกาศ
ครับ
กฎหมาย
อืม
ประกาศข้อบังคับมันเลยทำให้เกิดความสับสนซึ่งเรื่องกัญชาเนี่ยมันสับสนตั้งแต่ทีแรกครับ
ครับ อ่า ใช่
พอไล่ต่อมาเจตนารมณ์ใช้ทางการแพทย์
อืม
ข้อที่สังคมไทยสงสัยมากที่สุด
อือฮึ
หนึ่งปลดล็อกกัญชาแล้วปลูกได้ไหม
ครับ
ปลูกได้
เอาวันนี้เขา ใช่ เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วหกต้น กี่ต้นก็ได้
ฮะ
วันนี้ไม่มีแล้ว ก็ไม่จำกัดจะกี่ต้นก็ได้
อะอะอะ
ครับ
อะ
เออ เนี่ยวันเนี้ย
มีนะ
เออ
มีนะ
ครับ เออ
ประชาชนทั่วไปนี่มีกำหนดในการปลูกนะแต่ถ้าคนที่ จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนี่ไม่เขา
เออ
มันไม่มีนะ
<laughs> นี่ไง ตอนเนี้ยมัน
พูดความจริงกันได้หมดนะ
เออ มันมั่วกันไปหมดแล้ว
พี่น้อง
เออครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมลำบาก พอปลดล็อกกัญชาเสร็จบอกว่าปลูกได้ไหมปลูกได้
ครับ เออ
ก็มีการถามต่อเอามาสูบได้ไหมอ่าขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเราขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นแล้วนะ
ครับ อืมอื
สิ่งเสพติดประเภทที่ห้ากับ
มๆๆ ครับ
เอามาสูบได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ
อืม
ผิดกฎหมายข้อไหนถ้าสูบกัญชา
ครับ
อ่า
อา
ผมรวบตรงนี้ตอบก่อนเลย
ครับ
มันมีทั้งสูบได้และสูบไม่ได้
อืม
ถ้าสูบถ้าคุณไปสูบในที่สาธารณะ
ครับ
เอาสูบนอกบ้าน
อืม
หรือสูบในหรือสูบในบ้านกันแล้วแต่ละคนในครอบครัวเขาหมั่นไส้อะ
ครับ
เขาไปแจ้งตำรวจมาจับเขาสร้างความรำคาญ
อะฮะ เออ
ในที่สาธารณะก็เหมือนกัน
ครับ
เขาเอาระเบียบข้อบังคับของกรมอนามัยอ่ะ
อืม อือฮึ
มาจับอ่ะ
ครับ
ผิดกฎหมายนะ
เออ ปรับ สอง สองหมื่นห้า เลยเนาะ
อ่า
เออ
จะเท่าไปพันลำจุ้ยอยู่ตามที่จุดห้างสรรพสินค้าหรือว่าแถวหน้าห้าง
ครับ
ไม่ได้นะ
อืม ๆ ๆ
คุณอาจจะหอมแต่คนอื่นก็ไม่หอมกับคุณนะ
ครับ เออ
ถ้าใครบอกว่าควันกัญชามันเป็นยังไงเนี่ยนะครับคนที่ไม่เคยสูบก็อย่าไปสูบนะครับ
อือฮึ ครับ
ผมเสนอให้ไปหาใบใบสแกแห้งมาเผาไฟแล้วก็ลองลองสูดสูดกลิ่นดู
อืม อ๋อ กลิ่นเดียวกันใช่ไหม ใช้แทนกันได้ใช่ไหม
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้กินคล้ายๆกัน
<laughs> ครับ
นั่นคือประกาศของกรมอนามัย
อะฮะ อืม
แต่มีอีกอันหนึ่ง
ครับ
สูบเสร็จแล้ว
อืม
สมมติมีคนไปแจ้ง
ครับ
คุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม
อือฮึ
พอโดนควบคุมตัวเสร็จเขาจับไปตรวจสารนะ
เออ ๆ ๆ
ถ้าไปเจอกัญชาที่เสพเข้าไปเนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้รวมถึงดื่มทั้งชงทั้งอาหารอะไรก็แล้วแต่
อืม ๆ อืม
ทั้งสูบด้วยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าไอสารไอไอสาร ที เอช ซี เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยเป็นอะไรนะเอาเป็นเอาเป็นศัพท์ที่เรียกก่อน
อะฮะที เอช ซีครับ
อ่าที
ครับ
เอช ที เอช ซี เนี่ยเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ติดคุกก็หาเสพสิ่งเสพติดอีก
เออ ครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก เออ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
โดยน้ำหนัก ไอ้น้ำหนักอะไรก็ไม่รู้นะ น้ำหนักตัวเราหรือน้ำหนักอะไร
อ่า
อะฮะ
เนี่ย
ครับ
ถ้าเกินไปนะยังถือว่าเป็นถือว่าผู้เสพเนี่ยได้เสพติดได้เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า
อืม อา อ๋อ ก็คือสาร ที เอช ซี ตั้งแต่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปยังถือว่าเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าอยู่
ครับ ฮะเอาง่ายๆเอาแบบทางการแพทย์
เออ ฮะ
วันนี้โทรถามเพื่อนหมอมาแล้วเพื่อนหมอบอกว่าขออนุญาตนะเอาแบบเพื่อนคุยกัน
ครับ ฮะ ครับ
เขาบอกไม่ต้องไปคิดมาก
อืม
เอาเป็นว่าถ้ารับสาร ที เอช ซี เนี่ย เข้าสู่ร่างกายเกิน
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเสพติดยาประเภทยาเสพติดประเภทที่ห้า
อืม อืม อืม
เราเห็นความลักลั่นในการประกาศใช้กฎหมายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่